ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนรักนักยิงหนังสติ๊กทุกท่านนะ สวัสดีครูบาอาจารย์ทุกท่านนะครับที่ ได้ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการ ยิงหนังสติ๊กนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับสำหรับมือใหม่ทุกท่านที่กำลัง อยากจะยิงหนังสติ๊กหรือว่ากำลังมีความคิดที่จะยิงนะครับ วันนี้ในนามของผมหน่องบางโตนดนะครับก็ต้อง ขออภัยนะครับ ที่อาจจะ location ในการถ่ายทำนี้ไม่ค่อยจะดีเท่าที่ควรนะครับวันนี้ถ่ายในห้องนอนนะครับก็มี วันนี้จัดให้ตามคำขอนะครับซึ่งหลายๆท่านก็ แจ้งความประสงค์เข้ามาว่าบอกว่าอยากจะเห็น ป๋าหน่องนะครับรีวิวการ ยิงหนังสติ๊กรีวิวการ การเล็งหนังสติ๊กนะครับ ให้ดูหน่อยนะครับว่าเล็งยังไง ยิงยังไงมันถึงจะแม่นนะจริงๆผมก็ไม่ได้ยิงแม่นอะไรนักหนานะครับแค่ ก็เรียกว่าพอยิงได้นะครับแต่ว่าหลายๆท่านก็ให้เกียรติชื่นชมมานะครับผมเองก็ยังยิงไม่นานนะเพิ่งจะยิงมาได้ประมาณ สี่ห้า เดือนนะเริ่มยิงตั้งแต่เดือน ประมาณเดือนกุมภานะครับจำได้เลยเดือนกุมภาแต่จำวันที่ไม่ค่อยได้นะครับ ก็พอจะยิงได้ก็ง่ามพังไปรู้สึกจะสองง่ามนะครับหลายๆท่านก็คงจะ ทราบกันดีนะครับครับวันนี้ผมจะมารีวิวเรื่องการ เรื่องศูนย์เล็งของหนังสติ๊กนะครับหลายท่านก็พยายามถามเข้ามาว่าผมเล็งยังไงนะครับอันนี้เป็นความ คิดเห็นส่วนตัวนะครับแล้วก็ผมได้ลองพิสูจน์แล้ว นะครับปรากฏว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์เล็งศูนย์เล็งนะฮะหลายๆท่านบอกว่า ยิงหนังสติ๊กต้องเล็งตรง หัวง่าม นะตรงนี้ หลายท่านบอกว่า เล็งตรงกลางมั่งหรือว่าแล้วแต่จะถนัดกันไปนะแต่ส่วนตัวผม นะครับการยิงหนังสติ๊กนะครับ ผมก็เคยถามหลายๆท่านก็มีแต่คนแนะนำบอกว่ายิงหัวง่ามนะครับแต่หลังจากที่ยิงมาระยะหนึ่งนะครับผมก็ได้ค้นพบ นะครับเกี่ยวกับการยิงว่าการเล็งที่ได้ผลดีนั้นผมเล็งที่ยางนะฮะ อันนี้ผมพูดเลยหลายท่านอาจจะทราบแล้วนะครับหรือว่าหลายท่านยัง อาจจะยังไม่ทราบนะโดยเฉพาะมือใหม่ๆนะครับวันนี้ก็ ขอบอกกันตรงนี้เลยนะครับผมยิงนี้ผมจะใช้เล็งตรง ขอบยางตรงนี้นะครับ คือว่าเรียกว่าเราใส่ยางเนี่ยเราพยายามใส่ให้ชิด ดูง่ามนี้ดีกว่าง่ายกว่านะ ให้ชิดกับขอบง่ามด้านบนนะครับสำหรับยางเส้นบนนะครับการจับผมจะจับลักษณะ แบบนี้นะครับ เป็นเขาเรียกว่า ง่ามเวียดนามหรือว่าง่ามท่าเวียดนามหรือว่าท่าสี่สิบห้าองศานะครับ หลายท่านก็อาจจะเป็นเก้าสิบบ้างนะครับก็ก็แล้วแล้วแล้วแต่ถนัดกันไปนะครับแต่ผมนี่ถนัดท่า สี่สิบห้าองศานะครับ ก็ผมเลยสังเกตหลายๆครั้งที่ผมยิงนะครับก็ มันน่าจะเป็นตรงยางนะก็เลยทดสอบดูนะ ใส่ยางให้ชิดขอบขอบง่ามนะครับแล้วก็เล็งมาตรง เรียกว่ายางสุดตรงไหนเราก็เล็งตรงนั้นนะครับสังเกตดูนะ นะครับถ้าใส่แต่ผมจะใส่ยางให้พอดีกับ ขอบง่ามเพื่อที่จะง่ายต่อการเล็งนะครับแล้วก็ การจับรังกระสุนนะก็ควรจะ วางให้ตรงตำแหน่งนะครับใส่ลูกให้ตรงพอดีอย่าให้เหลื่อมล้ำไปด้านในด้านหนึ่งนะครับแล้วก็ ตอนนี้ผมจะมาถนัดตรงติ่งหูนะครับเรียกว่า นี่คือท่าท่าเล็งของผมนะฮะ แล้วก็จะเล็งประมาณนี้นะครับแล้วก็สายตาคือเป้าหมายอยู่ตรง ก็ปลายง่ามคล้ายๆปลายง่ามแต่ว่ายางเราผมจะดูที่ยางผมไม่ดูที่ปลายง่ามยางสุดตรงไหนก็คือนั่นคือศูนย์เล็งของผมนะประมาณนี้ จะดูที่ ขอบยางด้านบนนะครับแล้วก็เล็งไปที่เป้าหมาย เอียงคอนิดหนึ่งหลับตาขวานะครับถ้าจับง่ามมือซ้ายก็ต้องมือขวาก็ต้องหลับตาขวานะครับแล้วก็ ชำเลืองดูยาง นะครับ สายตาชำเลืองดูยางเส้นบนต้องทับเส้นล่างให้สนิทเหมือนเหมือนการเล็งเก้าสิบเหมือนกันนะครับ จะเหลื่อมล้ำกันไม่ได้ให้พอดีเป๊ะนะครับแล้วก็ ทิศทางของลูกนะครับจะสูงจะต่ำก็อยู่ที่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ต้องไปค้นหาเอาเองว่าเรา ร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเรียกว่าก็ต้อง ขยับหาศูนย์เอาเองนะฮะแต่ที่แน่ๆก็คือ ความนิ่งของมืออันนี้สำคัญนะฮะถึงแม้เราจะหาศูนย์ได้แล้วนะครับจะยิง เรียกว่าตั้งศูนย์เป๊ะแล้วแต่ระหว่างยิง ถ้ามือเราไหวสักนิดหนึ่งนะครับความแม่นยำจะหายไปทันทีอันนี้อันนี้เรื่องจริงนะฮะ จะยิงเก่งขนาดไหนแต่ถ้ามือคุณไม่นิ่ง วันนั้นคุณก็พลาดนะครับเรียกว่าจะไม่ประสบผลสำเร็จในการยิงเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกันนะครับก็อาจจะไป ขัดกับความคิดหลายๆท่านผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่โดยความคิดส่วนตัวของผม หนังสติ๊กนะความสำคัญ กับการใส่ยางนี่ก็สำคัญนะครับเรียกว่า จะแม่นไม่แม่นก็ตรงใส่ยางนี่ฮะเราต้องใส่ให้พอดีแล้วก็ ศูนย์เล็งก็คือขอบยางนี่ฮะพูดง่ายๆไม่ใช่ตรงไหนเลยตรงนี้แหละ เหมือนลำกล้องนะ นะครับ ต้องให้ balance ต้องให้พอดีต้องให้สมดุลกันทั้งหมดนะครับแล้วก็จะแม่นไม่แม่นอยู่ที่ ความนิ่งของมือคุณด้วย การเลือกยางก็สำคัญนะฮะเราต้องเลือกยางที่ให้ให้พอดีกับ สภาพร่างกายเรานะครับอย่าไปฝืนใช้ยางแข็งมากนะครับก็ใช้ยางที่พอดีนะสำหรับผมก็ ถนัดอยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ นี่ก็เริ่มแข็งแล้วเริ่มเริ่มความแม่นยำเริ่มไม่มีนะแต่ผมใช้ ศูนย์จุดแปด เนี่ยผมว่า แม่นยำพอสมควรนะครับแต่วันนี้ก็มีง่ามมาให้ดูกันนะนี่เป็นง่ามของไอทิศคนนอนนา นี่ไอทิศนะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นของ คุณซันนะครับพ่อค้าใจดีนะครับอันนี้ของ ทอทูนเอลซิง นะครับ นี่ก็ของ ทอทูนเหมือนกันนะครับวันนี้จะมา ลองยิงดูนะครับที่ผมว่า ยิงมั่นใจว่าศูนย์เล็งอยู่ที่ยางเพราะอะไรคุณดูง่ามนี้นะครับ คุณจะดูศูนย์ตรงไหน นะครับมันไม่มีขอบมีมุมให้ดูเลย ผมก็ดูตรงนี้เป็นศูนย์เล็ง นะครับคือขอบยางนี่แหละเป็นศูนย์เล็งนะจะมาลองยิงให้ชมกันนะ ยิงระยะใกล้ๆนะเป็นการสาธิตเฉยๆนะครับลองชมกันดู นะครับมาดู ง่ามของไอทิศก่อน ครับง่ามนี้ไม่มีศูนย์เล็งฮะศูนย์เล็งผมก็คือขอบยางนี่แหละนะครับลองชมกันดูว่าจะโดน เป้าขนาดไหน ครับ มาดูนัดแรก ง่ามไหนก็ได้นะครับ นะครับ ในเมื่อเรารู้เคล็ดแล้วนะฮะจะยิงง่ามไหนก็โดนเหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผมเคยเห็นนะฮะขนาดเอารองเท้านะครับ <laughs> แล้วก็เอาหนังยางมาผูกเอายางสติ๊กมาผูกก็ยังยิงได้นะครับ เพราะเขาดูที่เขาเรียกว่าดูที่ยางเป็นหลักนั่นเอง นะครับ นะครับ ครับก็นี่เป็นการยิงเล่นๆกันครับก็ เรียกว่า ศูนย์เล็งอยู่ที่ยางนะครับคุณสามารถจะไปทดลองดูได้นะครับว่าผมพูดจริงหรือเปล่านะครับยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้กับหน่องบางโตนดนะครับชอบก็กดไลค์แล้วก็ ให้กำลังใจกดติดตามกันด้วยนะครับครับขอบคุณมากครับ ครับวันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ